สวัสดีครับ ทุกคน วันนี้นะครับ <laughs> เออพอลืมเวลาไป ตอนนี้ เป็นเวลาเท่าไหร่แล้วเอ่ย เดี๋ยว เช็คห้าโมงครับเพื่อน ครับยังครับ อ่า ฤทธิ์ อ่าความรู้สึกลมประสาท ของ เออเฮียหน่วยเออตกตกเอ้ยหน่วยมันยังยังไม่ครับยังไม่น็อกครับเพื่อนแล้วก็มา ทั้งหมดนะครับที่ผมมาจากปรานบุรีแก๊สเต็มถังครับเชื่อไหมเพื่อนผมมาถึงตรงเนี้ยเติมร้อยเจ็ดสิบบาท โอ้โหประหยัดโคตรๆอ่ะ อ่าเครื่องเนี่ยผมขอนะยอมรับว่าเครื่องตัวนี้ประหยัดมากเลย แก๊สนะจากปรานบุรีครับมาถึง เนี่ยครับมาถึงสมุทรสงคราม ร้อยเจ็ดสิบบาทครับทุกคนเสร็จแล้ว โอ้โหผม ประหยัดสุดๆเลยอะ แล้วนะ ผมมาก็เป็นเวลาทั้งหมดห้าโมงใช่ไหมครับผมมาจากถือว่าหกโมงครึ่ง ก็ โมงไปสิบโมงไปเที่ยง แปดเก้าสิบ สิบเอ็ด สองหก ชั่วโมงหกชั่วโมงนี่อีก ห้าชั่วโมง ก็เป็น เกือบสิบสองชั่วโมงครับ ขับรถมาจอดจอดวันยังค่ำวันยังค่ำครับ แต่ว่าทั้งนี้นั้นนะครับทุกท่านที่เป็นห่วงที่นั่นนี้ครับ ชีวิตผม ขออยู่แค่ปีหกเจ็ดครับทุกคนพูดเรื่องจริงผมไม่ได้พูดให้มาสงสารมาให้นู่นให้นี่ผมแต่ทุกอย่าง ร่างกายผมเข้าปีที่สิบ มันจบแล้วครับภายในนี่นะมันช้ำแล้วช้ำ เอ่อตอนนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นถ่ายหนักถ่ายเบา ถ่ายเบา วันนึงผมต้องดูดสองสามเที่ยวเลย ใช้สลิงดูดออกเดี๋ยวผมจะอ่านให้ดูทุกอย่างแต่ผมพูดเนี่ยผมเล่าว่า ทุกอย่างมันเป็นวัฏจักร ตามคำสั่งสอน พระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ผมเชื่อ สิ่งทุกอย่างนะครับตอนนี้ผมก็มานอนตรงนี้ครับเนี่ย หน้า ขออนุญาตถ่ายครับ ครับ นี่ครับ พวกนี้ครับ นะ องค์ใหญ่นะครับเนี่ย สมเด็จจาโต ครับเนี่ยแล้วผมก็มีไม้ด้วย จาโตมันมีรูปภาพ นะครับ ก็โอเคผมก็มานี่เลยครับ ครับแล้วก็ ก็ไม่วัดนี่เลยเรียกวัดอะไรนะบุญ ชูดาวนะ เอ่อนารา นาราม ครับ ก็เป็นอันว่าผมรอเพื่อนตรงนี้ จะไปเอากับเพื่อนนะครับ เพื่อนก็เลยมาอัปเดตเนี่ยครับชีวิตคนเรานะครับเพื่อนทุกคน เนี่ย เออคือว่า มันหนีไม่พ้นหรอกครับ คนเรานะครับ แต่ว่าทางนี้ทั้งนั้นนะผมขอเนี่ยที่จะผมอะไรไม่เรียบร้อยไม่ต้องเอ่อตายแล้วก็ยังเดือดร้อนคนนู้นนี่ก็อยากจะอยู่แบบ เวลาตายที่ลมหายใจก็ให้มีคำพูดว่าสุด มันอุตส่าห์ดิ้นรนกลัวว่าจะนู่นนี่ซ้ำซาก โอเคและถ้าเป็นไปตามเป้าผมอ่าเดือนเอ่อนี่นะ มกรา หกแปดเรื่อย ผมผมหมดลมนะผมจะตั้งจิตอธิษฐานเลย ผมไม่ไปเกิด ผมจะเป็น จิตวิญญาณให้กับรถคันนี้ ให้มันมีชีวิตขึ้นมาเลย จริงๆผมพูดจริงครับไม่ได้โกหกเลย อ่าถ้าลองว่าผมรู้ได้ ยันปีหกเจ็ด แล้วผมเชื่อเชื่อรู้ลงอะไรอะไรมันจะเสร็จสมบูรณ์หมดเลยแต่เพื่อนเอ้ยพอเสร็จปั๊บผมก็ได้มีโอกาสถ่ายถ่ายสถานที่ที่ร่างของผมนอน ผมมาแล้วก็เพื่อนเชื่อไหม แล้วดวงวิญญาณผมไปไหนผมไม่ไปเกิดครับ ผมขอตั้งจิตอธิษฐานดวงจิตวิญญาณผมให้อยู่รถคันนี้ให้รถคันนี้คู่ให้ ประกอบกันเลย ดวงจิตวิญญาณของผมแล้วก็ให้มันมีชีวิตชีวาขึ้นมาเลยในโลกดวงวิญญาณนี้แล้วก็ผมก็จะ อยู่เป็น อะไรอ่ะ เป็นสัมภะไม่ใช่ไม่เป็นสัมภเวสีที่นั่นเลยผมก็จะอยู่แบบยังไงอ่ะผมไม่ได้สิงต้นไม้ผมไม่ได้สิงสัตว์นะไม่ได้สิงผมไม่อยู่กับรถคันนี้แล้วผมก็จะ ฝังดวงจิตวิญญาณผมเข้ากับรถคันนี้จริงๆเพื่อนแต่ถ้าว่ามันเป็นไปตาม ที่ผมคาดหวังไว้ แต่ถ้ามันไม่คาดหวัง หกเดือน หรือสามเดือนปีที่ว่า ผมไปก่อนก็ต้องก็ต้อง ไม่รู้ว่ายังไงแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะ ผมอยาก ให้ทุกท่านเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกท่านได้เห็น สุสานของผม แบบค่อย ผมทำอะไรไว้เยอะ ถ้าผมทำสำเร็จนะลูกหลานทุกคนเพื่อนคนรอบตัวทุกคนบ้านเกิดเมืองนอนจะต้องพูดว่าไงนะ พูดว่าไงครับ หนึ่ง หนึ่งของผม คอยดูนะแต่ว่าผมก็ได้ภาวนาแต่ว่าทำไมตอนแรกไม่ทำไม่อะไรตอนแรกอะ ผมอะ เออหมอเขาบอกว่าเดี๋ยวตายอยู่นู่นนั่นนี่นะ ก็ไม่เสียและอย่างมันมีหลายๆเรื่องครับ มันมีเรื่องเข้ามาหลายๆเรื่องทั้งนี้ทั้งนั้นก็เอาเป็นว่า อ่าผมสรุปเลยครับนี่ครับนะครับว่าหรือว่า เออผมยังไม่สิ้นฤทธิ์ <laughs> แต่ถ้าผมสิ้นฤทธิ์ก็ได้ เอ่อก็ได้มีมูลที่แน่นอนครับผมผมเขียนสื่อไว้ให้ช่วยลาก ลากทั้งคนทั้งรถทั้งศพผมไปเลยครับ ไปที่บ้านตรงนะครับขอบคุณมากครับที่ติดตามที่ให้กำลังใจ